สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ MTOM ไฟ LED ไฟกันขโมยไฟโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามากันเจอกันอีกครั้งก็มีอะไรพิเศษมานำเสนอเสมอนะครับ วันนี้ที่ ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับเป็นไฟ LED นะครับ รุ่นใหม่ทั้งสี่รุ่นนะครับ ซึ่ง เรานำเรานำมาเสนอนี่มันแตกต่างจากของชาวบ้านเขาอยู่แล้วครับแตกต่างยังไงครับ เอ่อมันจะอัปเกรดขนาดและไซส์ เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านะครับ นี่นะครับมีทั้งหมดสี่รุ่นนะครับรุ่นแรกเห็นอยู่ครับเป็น ไฟ LED รุ่น MTOM สิบสอง เอ็น นะครับตัวนี้นี่นะครับ MTOM สิบสอง เอ็น คือตัวนี้ ต่อมาครับตัวที่สองก็คือ MTOM ยี่สิบห้า เอ็น นะครับก็คือตัวนี้นะครับ MTOM ยี่สิบห้า เอ็น นะครับ พร้อมแผงโซลาร์เซลล์ครับตัวที่สามนะครับ ก็คือ MTOM สามสิบ เอ็น นะครับก็คือตัวนี้นะครับแผงจะเป็นตัวนี้นะครับ ครับแล้วก็ รุ่นต่อมาครับรุ่นสุดท้ายรุ่นใหญ่สุดของเราครับเป็น MTOM สี่สิบห้า เอ็น นะครับอ่านะครับนี่คือไฟรุ่นใหม่ของเรานะครับที่ จะนำมาเสนอ ท่านผู้ชมนะครับ ให้ได้ เลือกซื้อเลือกใช้กันครับซึ่งมันจะพิเศษกว่าของชาวบ้านเขายังไง รุ่นไหนพิเศษยังไงอัปเกรดยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันทีละรุ่นเลยนะครับ ครับเราก็มาดูกันที่รุ่นแรกเลยนะครับรุ่นแรกที่เห็นอยู่นี้ครับที่รุ่น MTOM สิบสอง เอ็น นะครับอ่า MTOM สิบสอง เอ็น เป็นรุ่นเล็กที่สุดของเรานะครับ อ่า ในกล่องก็จะมีตัวไฟนะครับตัวไฟตัวเดียวนะครับตัวนี้ แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับพร้อมสายไฟยาวห้าเมตรนะครับ มีพุกสำหรับยึดนะครับน็อตยึดติดนะครับแล้วก็ตัวนี้ สั่งงานใช้งานจากรีโมทคอนโทรลนะครับ นี่นะครับรับสัญญาณจากรีโมทคอนโทรลนะครับตัวนี้จะมีสองสีนะครับก็คือตัวที่เห็นอยู่นี้ก็คือแสงสี warm ส่วนตัวนี้ก็เป็นแสงสีขาวนะครับ ขออนุญาตปิดนะครับ นะครับ เรามาดูว่าตัวนี้มีความพิเศษกว่าชาวบ้าน ของชาวบ้านเขายังไงนะครับไปดูที่ ตัวแรกเลยครับตัวนี้เป็น ไฟ ไฟ LED จำนวนสิบสองเม็ดนะครับสิบสองเม็ดนะครับให้ความสว่างสูงสุดอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบลูเมนนะครับ อยู่ที่ประมาณถ้าเทียบเป็นไฟก็ หลอดไฟก็คือหลอดไฟสามวัตต์นะครับตัวนี้นะครับ ถามว่ามันพิเศษยังไงเดี๋ยวไปดูครับ ตัวนี้ครับแบตนะครับอ่าเป็นแบตแบบลิเธียมไอออนนะครับตัวนี้แบตแบบลิเธียมไอออนซึ่งถ้าชาวบ้านร้านอื่นขายอยู่นะครับแบตตัวนี้จะมี ความจุแบตนะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ครับของเรานะครับนี่ครับที่บอกว่าพิเศษครับเราเพิ่มให้เลยครับแบตครับขนาดความจุเป็น ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้ครับอ่าเป็นไงครับ อัปเกรดขึ้นมาเลยนะครับสองเท่าครับอ่าตัวนี้อึดทนทีเดียวนะครับ นะครับ อ่าหลังจากเราเพิ่มแบตเป็นสองเท่านะครับเราเพิ่มอะไรอีกไปดูครับนี่นะครับสิ่งที่เพิ่มครับก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ ของชาวบ้านเขานะครับร้านอื่นๆนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณเอ่อ สามวัตต์นะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับอยู่ที่ประมาณสามวัตต์แต่ของเราครับเพิ่มไปเท่าตัวครับให้ไปเลยหกวัตต์นะครับชาร์จไฟเร็ว ชาร์จเร็วปุ๊บเก็บแบตได้นานเหมาะสมกับภูมิประเทศภูมิอากาศบ้านเราตอนนี้ครับก็คือมีฝนตกบ้างมันร้อนไปทั้งวัน ไม่ค่อยมีครับช่วงนี้จะมีฝนตกครับเราปรับตัวไฟให้มาชาร์จเร็วเลย ห้าชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับอายุใช้งานของแบตนะครับรุ่นนี้นะครับอายุการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม ปีครับยาวนานและคงทนนะครับนี่แหละครับที่บอกว่า รุ่นนี้มันเพิ่มสเปคดีกว่าชาวบ้านเขาก็ อยู่ที่ตัวแบตนะครับจาก สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์เป็น ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ครับของเรา จาก สาม วัตต์เราเพิ่มให้เป็น หก วัตต์นะครับตัวนี้นะครับอ่าเป็นไงครับ เราคืนกำไรลูกค้าแล้วครับเราอยากให้ของดี ของดีๆให้ชาวบ้านได้ใช้กันนะครับใช้กันนานๆกันไปเลยนะครับ ครับ เราก็มาดู กับรุ่นที่สองของเรานะครับนี่ครับรุ่นที่เห็นอยู่นี่ก็คือรุ่น MTOM ยี่สิบห้า เอ็น นะครับอ่าตัวนี้นะครับ ตัวภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ตัวไฟนะครับตัวไฟนี่คือตัวเดียวนะครับแต่นี่เอาให้ดูนะครับมันมีสองสีนะครับก็คือ นี่ครับอ่าแสงสี warm white นะครับแล้วก็ นี่นะครับ อ่าเป็นแสงสีขาวนะครับอยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือก เลือกซื้อเลือกใช้ชอบแบบไหนนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับสองตัวนี้ อ่าในกล่องนะครับก็จะมีไฟนะครับมีแผงโซลาร์เซลล์พร้อมสายนะครับยาวห้าเมตรนะครับแล้วก็มี พุกครับสำหรับยึดติดกับฝาบ้านฝาผนังนะครับอ่าทีนี้ตัวนี้สั่งงานด้วยรีโมทเช่นกันนะครับนี่ครับผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับ อ่านี่นะครับ อ่า ตัวรีโมทนี่สามารถสั่งการให้ปรับแสงสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่า จะเลือกใช้นะครับแล้วก็สามารถปรับ ความสว่างว่าจะให้สว่าง ห้า ชั่วโมงแล้วดับ สอง ชั่วโมงแล้วดับก็ได้นะครับ เรามาดูความพิเศษของรุ่นนี้กันบ้างนะครับว่ามันจะพิเศษกว่า รุ่นของรุ่นอื่นๆของชาวบ้านเขาอย่างไรครับเรามาดูกันเลยครับมาดูที่ตัวตัวโคมไฟก่อนนะครับ ตัวโคมไฟนี่ครับจะเป็น ไฟครับ แอล อี ดี นะครับแบบชิป เอส เอ็ม ดี นะครับห้าเจ็ดสามศูนย์นะครับ หลอดไฟตัวนี้ครับให้ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย ลูเมนนะครับเทียบกับไฟบ้านก็ประมาณ ห้า วัตต์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้า วัตต์นะครับยังไม่เห็นนะครับว่าเข้าพิเศษยังไงเดี๋ยวไปดูเลยครับ เรามาดูที่ตัวแบตอีกเช่นกันนะครับนี่นะครับที่บอกว่าพิเศษกว่าชาวบ้านเขา นะครับแบตนะครับปกตินะครับถ้าเป็นรุ่น รุ่น รุ่นตัว ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า เอ็น นะครับ MTOM ยี่สิบห้า เอ็น ของชาวบ้านปกติจะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมนะครับของเราครับเพิ่มให้ไปเลยครับคืนกำไรลูกค้านะครับ ตัวนี้เพิ่มเป็น แปดพัน มิลลิแอมนะครับนี่นะครับแบต แปดพัน มิลลิแอมถ้าเทียบกับรุ่นอื่นของชาวบ้านถือว่าตัวนี้ค่อนข้างใหญ่มากทีเดียวนะครับ แปดพัน มิลลิแอมนะครับ มาดูแบตไปแล้วครับ ความพิเศษต่อไปนะครับมาดูแผงกันบ้าง แผงนี่ครับเราก็อัปเกรดให้เป็นสองเท่าเหมือนกันครับ แผงของชาวบ้านเขานะครับของร้านอื่นๆนะครับแผงส่วนใหญ่จะอยู่ที่ หกวัตต์นะครับ ถ้าเป็นไฟ ไฟขนาดห้าวัตต์เนี่ยแผงจะอยู่ที่ประมาณหกวัตต์แต่ของเราเพิ่มให้ไป เป็นสิบวัตต์นะครับแผงตัวนี้อยู่ที่สิบวัตต์ แผงเพิ่มให้เป็นสิบวัตต์แบตเพิ่มให้ถึง แปดพัน มิลลิแอมนะครับ มันถึงใช้งานได้นาน ชาร์จไฟได้ไว นะครับนะ สำหรับ คนที่เช่นกันครับตัวนี้ครับจะมีอยู่สองสีก็คือ แสงสี warm white ครับแล้วก็ แสงสี ขาวนะครับ แสงสีขาวนะครับตัวนี้ครับเป็นแบตแบบลิเธียมโพลิเมอร์นะครับลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ความสว่างของไฟตรงนี้สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยลูเมนนะครับห้าร้อยลูเมนนะครับ นี่นะครับ ครับแล้วก็มาดูที่รุ่นต่อไปนะครับรุ่นนี้คือชื่อรุ่น MTOM สามสิบ เอ็น นะครับมีแสงอยู่ทั้งหมดสองแสงด้วยกันก็คือทางขวามือก็คือแสงสีขาวนะครับส่วนตัวนี้ก็แสงสี warm white นะครับขออนุญาตปิดนะครับตัวนี้สั่งงานด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับนี่ครับเปิดปิดได้ครับ ในกล่องมีอะไรบ้างในกล่องก็จะมีตัวไฟนะครับ มีเพียงตัวเดียวนะครับ ตัวไฟแล้วก็ตัวแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ หมุดนะครับแผงโซลาร์เซลล์ก็ สายพร้อมสายจะยาวห้าเมตรนะครับสั่งงานจากรีโมทคอนโทรลนะครับไปดูว่าตัวนี้มีอัปเดตอะไรเพิ่มมากกว่าชาวบ้านเขานะครับ ตัวไฟเช่นกันนะครับไฟนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี ครับแบบชิป เอส เอ็ม ดี นะครับห้าเจ็ดสามศูนย์นะครับตัวนี้นะครับหลอดไฟนะครับอยู่ที่สิบวัตต์นะครับให้ความสว่างสูงสุดนะครับอยู่ที่แปดร้อยลูเมนนะครับทั้งสองสีนะครับแปดร้อยลูเมนนะครับ เราไปดูส่วนที่อัปเกรด มากกว่าชาวบ้านเขานะครับไปสู่ส่วนแรกนะครับไปดูที่ตัวแบตนะครับ แบตของรุ่นนี้นะครับ ปกตินะครับที่ร้านชาวบ้านทั่วไปเขาขายครับแบตรุ่นนี้นะครับไฟสิบวัตต์เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณนะครับ แปดพัน มิลลิแอมป์นะครับของเราครับเพิ่มให้เข้าไปเลยให้คุณภาพเต็มๆไปเลยนะครับตัวนี้เพิ่มให้เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้ครับ หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์นะครับโอ้แบตใหญ่ ใช้งานได้ทนยาวนานต่อเนื่องนะครับ อายุแบตนะครับถามว่าอายุแบตนานเท่าไหร่นะครับอายุแบตของตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ปีกันเลยทีเดียวนะครับใช้กันยาวๆกันไปเลยนะครับนะครับ อัปเกรดอย่างที่หนึ่งก็คือแบตอ่าเราไปดูอัปเกรดอย่างที่สองนะครับที่มันดีกว่าชาวบ้านเขาครับเพิ่มมากกว่าชาวบ้านเขานะครับก็คือตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ของรุ่นนี้นะครับปกตินะครับร้านทั่วไปนะครับจะอยู่ที่ แผงโซลาร์เซลล์นะครับจะอยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับอ่าของเรานะครับเพิ่มให้เข้าไปเลยครับเป็น สิบแปด วัตต์ สิบแปด วัตต์นะครับแผงใหญ่ครับเป็นแผงแบบ mono นะครับทุกรุ่นของเรานะครับจะเป็นแผงแบบ mono นะครับอ่าคุณภาพค่อนข้างดีครับชาร์จไฟเร็วแรง ครับเต็มเร็วนะครับแบตใหญ่ชาร์จเร็วปุ๊บแบตเก็บได้นานนะครับเหมาะสมกับภูมิอากาศบ้านเรานะครับก็คือมันมีฝนตกบ่อยครับ เราก็ชาร์จไฟกันแค่ห้าชั่วโมงนะครับห้าชั่วโมงก็เต็มแล้วอ่าห้าชั่วโมงก็เต็มกันแล้วนะครับ ครับแล้วก็มาถึง รีวิวไฟรุ่นสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นไฟรุ่นใหญ่ที่สุดที่เราจะนำเสนอวันนี้นะครับก็คือรุ่น MTOM สี่สิบห้า เอ็น นะครับอ่า MTOM สี่สิบห้า เอ็น นะครับก็มีอยู่สองสีด้วยกันครับก็คือแสงสีขาวแล้วก็ แสงสี warm white นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้สั่งงาน ใช้งานจากรีโมทนะครับสามารถสั่งเปิดปิดนะครับได้นะครับตัวนี้ครับนี่นะครับ สามารถปรับตั้งเวลาความสว่างได้ ความสว่างสูงสุดน้อยสุดได้นะครับตัวนี้นะครับผมขออนุญาตปิดนะครับในกล่องนะครับที่มีจะได้อะไรไปบ้างเราไปดูครับก็มีตัวไฟนะครับตัวไฟครับตัวรีโมทคอนโทรลนะครับแล้วก็ ตัวแผงโซลาร์เซลล์พร้อม พุกสำหรับยึดติดฝาผนังนะครับ นะครับ เราไปดูกันว่าตัวนี้มันมันพิเศษยังไงพิเศษกว่าชาวบ้านเขายังไงครับ เช่นกันครับเราไปดูตัวอย่างแรกเลยที่ตัวโคมไฟนะครับ ตัวโคมไฟนะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบชิป เอส เอ็ม ดี แบบ ห้าเจ็ดสามศูนย์ เหมือนกันนะครับ นี่นะครับจะมีเม็ด แอล อี ดี จำนวน สี่สิบห้า เม็ดนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไฟประมาณ สิบห้า วัตต์นะครับอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับให้ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน ลูเมนนะครับตัวนี้ครับทั้งทั้งแสงสีเหลืองแล้วก็แสงสีขาวนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน ลูเมนนะครับ เราไปดูที่อัปเกรดมากกว่าชาวบ้านเขาเลยครับเช่นกันครับ แบตนะครับแบตรุ่นนี้นะครับอ่า เป็นแบตแบบลิเธียมโพลิเมอร์นะครับแบตแบบลิเธียมโพลิเมอร์อายุการใช้งานก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ปีนะครับ แบตนะครับไปดูที่มันเพิ่มขนาดนะครับขนาดปกตินะครับแบตตัวนี้นะครับรุ่นนี้ไฟ สิบห้า วัตต์เนี่ยจะอยู่ที่ ของชาวบ้านร้านทั่วไปนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์แต่เรา ให้ให้ไปเต็มๆนะครับ ก็คือเพิ่มให้ไป หนึ่งหมื่นหกพัน มิลลิแอมป์นะครับ นี่ครับ อัปเดตอย่างแรกครับ อัปเกรดอย่างแรกก็คือ ตัวแบตนะครับ ใหญ่ขึ้นถึง หนึ่งหมื่นหกพัน มิลลิแอมป์นะครับ อ่า หนึ่งหมื่นหกพัน มิลลิแอมป์ ใช้กันยาว ใช้กันนานๆกันไปเลยครับ คืนกำไรคืนคุณภาพให้ลูกค้าเต็มๆนะครับ อ่า เนื่องจากแบตเป็นอันแรกครับ อย่างที่สองที่อัปเกรดครับก็คือแผงตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงนะครับเป็นแผงแบบ mono เหมือนกันนะครับ แผง mono นะครับ แผง แบบ mono แล้วก็ ร้านทั่วไปนะครับ แผงเนี่ยครับ จะอยู่ที่ ปกตินะครับ จะอยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับ กินไฟ สิบ วัตต์นะครับ ของเราเพิ่มให้เป็น สิบแปด วัตต์นะครับ ชาร์จไฟเร็วมาก สิบแปด วัตต์ชาร์จเร็ว แบตใหญ่เก็บได้นาน แบตใหญ่เก็บได้นาน อายุการใช้งานของแบตก็ สามถึงห้า ปีนะครับ สามถึงห้า ปีนะครับ นี่นะครับ อัปเกรดไปทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือแบตแล้วก็ตัวแผงนะครับ และก็ได้ดูกันไปแล้วครับว่าแต่ละรุ่นนะครับ มันพิเศษยังไง พิเศษกว่าชาวบ้านเขายังไงครับ อัปเกรดทั้งแบตและแผงโซลาร์เซลล์นะครับเหนือกว่าชาวบ้านเขา ทั้งหมดเลยนะครับซึ่ง ลูกค้าได้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนครับคืนกำไรให้แก่ลูกค้านะครับ แต่ละรุ่นนี่คืออัปเกรดทั้งแบต ทั้งแบตของโซลาร์ทั้งแบตของตัวไฟแล้วก็ตัวของแผงโซลาร์เซลล์ครับอัพ อัพให้แบบสองเท่ากันไปเลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่สะใจนะครับ อยากได้ ไฟที่มันสว่างกว่านี้แบต ยาวนานขนาดนี้ผมแนะนำตัวนี้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ครับ อยากได้สว่างก็ต้องเป็นนี่ครับรุ่น วัน ซี เท่านั้นครับ วัน ซี นะครับ ตัวนี้แบตใหญ่แผงใหญ่นะครับ สว่างสว่างมากครับ ตัวนี้ให้ความสว่างอ่า หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนนะครับ ถ้าอยากได้สว่าง สั่งกันไปเลยครับ อ่า MTOM อ่า วัน ซี นะครับ ตัวนี้นะครับอ่า LED สปอตไลท์นะครับ อ่ามีข้อสังเกตอีกอย่างนะครับ ให้ลูกค้าอยากแนะนำนะครับ ที่ลูกค้าเห็นตามร้านร้านร้านทั่วไปนะครับ ที่เขาบอกว่าแผงใหญ่ไฟสว่างร้อยวัตต์ จริงๆแล้วถ้าไฟสว่างร้อยวัตต์นะครับ แผงที่ต้องใช้กับ ไฟขนาดร้อยวัตต์นี่มันต้องมี ขนาดแผงโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่มาก ซึ่งตอนนี้ ร้านต่างๆทั่วไปได้มีการ พูดง่ายๆเหมือนหลอกสเปคนะครับ จริงๆแล้วถ้าไฟ ขนาดร้อยวัตต์ขึ้นไปเนี่ยแผงเนี่ยไม่ใช่เท่านี้ครับโอ้ แผงเท่าบ้านนะครับ ขนาดของแผงมันต้องใหญ่ขนาดนั้นจริงครับถึงจะใช้ได้ เพราะฉะนั้นให้ลูกค้าครับดูดีๆตัดสินใจดีๆนะครับอย่าโดนหลอกง่ายนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ MTOM ไฟ LED ไฟโซลาร์เซลล์ไฟกันขโมย ก็ นำสิ่งดีๆมาเสนอให้ท่านลูกค้าได้เลือกดูเลือกใช้กันแล้วครับสำหรับวันครั้งต่อไป ถ้าเรามีของดีๆ คุณภาพดีๆเยี่ยมๆอย่างนี้มาอีกเราก็ จะนำมารีวิวให้ลูกค้าได้ได้ดูได้เลือกใช้กันอีกนะครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ